เคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ที่หน้าเว็บ BK8 ไทยนะเพื่อนๆ ก็อยู่กับเกม Fortune OX นะครับผม ออกๆเลยนะเพื่อนๆ ก็ เล่น เบ็ดสองร้อยหนักๆไปเลยแล้วกันไม่รู้ว่ามันจะ ได้หรือเปล่านะครับผม ก็มาหวังพึ่งกับเกมนี้เลยแหละ ช่วงนี้ การนิซ่า Fortune ดูแปลกๆไม่ได้ตังค์เลยรู้สึกว่ามันจะแดกหมดเลยนะ เออหรือว่าดวงผมหมดวะ เกี่ยววะ อะไรครับเนี่ย ขอแบบคูณสิบโป้งมาได้ไหมสักรอบหนึ่งก็พอ โดดให้ดูสักรอบดิ ก็ วันนี้รู้สึกว่า มันจะดูเงียบๆเหงาๆนะครับ ลางสังหรณ์แปลกๆยังไงก็ไม่รู้ เวลาที่ผมเล่นตอนนี้ก็จะตีสี่แล้วทุกคน ก็ อยากให้ดูสภาพเอานะครับ เหลือ หกพัน แล้วอะ ดู เออกิจกรรมของเกมโรมานะเพื่อนๆยังเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ได้ห่วงไม่ได้กักเลยนะเพื่อนๆมีแจกทุกคนแน่นอนนะผมถึงวันที่ยี่สิบนะ กิจกรรมอีกครั้งใครที่หมดสิทธิ์แล้วก็ อย่าเพิ่งเศร้านะเพื่อนๆติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็มีกิจกรรมดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นแหละครับ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะเพื่อนๆ เฮ้ยมันจะแดกกูเกินไปแล้วนะ เฮ้ย แปดพัน นะเว้ยกูเติมเข้ามา แปดพัน นะเว้ย มันก็ทำกูเกิน โอ้ เรียบร้อย โอเคแล้ว สี่พัน กว่าละ ใจอยากขยับเบ็ดขึ้นนะแต่ว่าดูช่วงนี้ดิ ดูมันแดกเรา อะโธ่ โดด ไม่โดดอีกโอ้ เหลือ สามพัน แล้วอ่ะหมดไป ห้าพัน แล้วอ่ะทุกคน นี่มันอะไรกันครับเนี่ยวันอะไรของผมมาเนี่ย ขอตัวแพงมาสัก หกตัวไป คืนทุนก็ยังดี โอ้โหดูกูยับอ่ะทุกคนดูมันดิดูมันทำกับเราดิทุกคน แบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ฮัลโหล Fortune เอ็กโอ เราห่างกันสักพักเถอะ อืม เรียบร้อยครับ สภาพ แปดพัน งบ แปดพัน เล่นได้ เท่านี้เอง เรียบร้อยครับหมดตูด หายไปเพียงสามนาที โอเค หมดคำพูดว่ะ